นะมึงยังมันโอ้โหไม่รู้ว่าเมากระท่อมหรือกัญชาครับ สะบัดสัตว์สะบัดสัตว์ข้ามขั้วสะบัดสัตว์ข้ามขั้วไปด่าพรรคเพื่อไทยครับท่านผู้ชมถ้ามันไม่โง่ไม่ควายมันจะไปด่าพรรคเพื่อไทยได้ยังไงพรรคเพื่อไทยยกมือให้มันสองครั้งครับ นะเห็นหรือยังครับมันมันเมากระท่อมหรือเมากัญชาวะไอ้ ไอ้ธนาธรมึงเมากระท่อมหรือเมากัญชากันแน่วะนะขอโอกาสไป <laughs> กูรู้นะว่ามึงขอโอกาสเพื่อที่จะไปนะครับไปเป็นเสาค้ำอนุผีอีกนะครับนะมึงยังไม่สะใจเหรอครับ นะเห็นหรือยังครับ นะ ทำไม่ได้พลัดครับนะโดยเฉพาะแก้รัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้สสรก็ไปไหนล่ะ นะไอ้เท้งสสรไปไหนเอามาโชว์หน่อยเว้ย นะโดยเฉพาะพรรคส้มเน่าครับ นะ เอ็ม โอ เอ ครับเป็นไงพวกมึงเนี่ยครับกอดคอกันตายกลางสนามครับเพราะประชาชนเขารู้สันดานพวกมึงไงครับมันพลัดไหมล่ะครับพูดแล้วทำครับนะ <laughs> ไอ้เท้งเป็นไงครับนะไอ้ธนาธร มึงมาขอโอกาสเป็นรัฐบาล มึงขอกับใครครับ <laughs> เออโอ้โหครับมึงว่าจะหลอกหมูหมูง่ายๆเหมือนกับสองครั้งที่ผ่านมาเลยครับ ขอโอกาสเป็นรัฐบาลครับอย่าไปเอาครับพรรคการเมืองเก่าๆรัฐมนตรีคนเก่าๆตั้งแต่นู่นครับ ตั้งแต่สมัย จี ที เอ็กซ์ สมัยท่านทักษิณนู่นครับนะ <laughs> โอ้โหมันลงทุนสูงนะไอ้ธนาธรเนี่ยครับด่าญาติญาติผู้ใหญ่เหมือนกันท่านผู้ชมด่าญาติผู้ใหญ่เลยนะ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับในรัฐบาลของท่านทักษิณนะครับสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ นะธนาธรมึงทำหาอะไรนะครับมึงเคยทำหาอะไร นะไหนล่ะน้ำประปากินได้ดื่มได้ล่ะ <laughs> ที่ไหนล่ะมึงชี้มาจากจุดสิ เออธนาพรไอ้ธนาธรนะ โอ้โหครับขอโอกาสพี่น้องคนไทยครับ ประเทศเราเนี่ยครับไม่พัฒนามันล้าหลังนะเพราะว่ามีรัฐมนตรีตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วครับนะปัญหาของประเทศคือรัฐมนตรีตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วก็ยังมาเป็นอีกอยู่ครับ ปัญหาของประเทศธนาธรนะกูจะสั่งสอนมึงนะถ้ามึงไม่รู้นะ <laughs> ทำรัฐประหารบ่อยเว้ยไอ้น้อง นะมึงไม่แตะเลยนะพ่อมึงนะมึงไม่แตะเลยพ่อมึงสามปอเนี่ยไม่แตะเลยมึงไม่แตะเลยสนธิบุญยกลินมึงไม่แตะเลยมึงไม่แตะเลยพวกองคมนตรีเนี่ยมึงก็ไม่แตะนะนั่นคือปัญหาของประเทศที่นะครับมันเดินหล่อไม่ได้วนอยู่กับที่ครับ นะอ่านั่นคือวงจรอุบาทมึงรู้ไหมประเทศที่มันไม่เจริญมันไม่พัฒนาประเทศมันล้าหลัง มันไม่ใช่เป็นเพราะมีรัฐมนตรีตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วก็ยังมาเป็นอีก เหมือนกับญาติผู้ใหญ่มึงญาติผู้ใหญ่มึงยังมีผลงานมากกว่าพวกมึงนะสร้างสนามซื้อเครื่องตรวจเจาะตรวจจับระเบิด จี พี เอ็กซ์ นะครับนะที่สนามบินเนี่ย สี่พัน กว่าล้านครับแต่พวกหมามันก็ไปร้องครับแต่ทุกวันก็ยังใช้งานอยู่ไม่เห็นมีปัญหาครับนะยังใช้งานอยู่ครับ สี่พัน ล้านนะครับเครื่องตรวจกระเป๋าเดินทางพี่น้อง นะเห็นหรือยังกล่าวใส่ร้ายว่ารัฐบาลทักษิณนะครับสุริยะนี่โอ้โหครับโดนคดีนะครับแต่ตอนนี้ยังใช้งานอยู่ครับยังไม่มีปัญหานะครับตั้งแต่รัฐบาลของท่านทักษิณเป็นต้นมาเห็นหรือยังครับมึงมาประมาณประมาทนะครับมึงทำหาอะไรได้นะครับ นะขอโอกาสไป <laughs> กูรู้นะว่ามึงขอโอกาสเพื่อที่จะไปนะครับไปเป็นเสาค้ำอนุผีอีกนะครับนะมึงยังไม่สะใจเหรอครับ นะเห็นหรือยังครับ นะ ทำไม่ได้พลัดครับนะโดยเฉพาะแก้รัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้สสรก็ไปไหนล่ะ นะไอ้เท้งสสรไปไหนเอามาโชว์หน่อยเว้ยสสรแก้ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับไอ้เท้ง <laughs> เอามาโชว์หน่อยเว้ยน้ำประปาดื่มได้อย่างนี้ นะเห็นหรือยังมีอะไรครับที่ ที่พวกมึงทำให้ประชาชนบ้างครับแต่มึงจะมาขอแต่โอกาสประชาชน นะแต่ประชาชนได้โอกาสอะไรจากมึงบ้าง นะมึงเนี่ยไปเติมพลังให้กับนะครับอนุรักษ์นิยมมึงรู้ไหมมึงยังไม่รู้ตัวอีกครับคนพวกนี้มันโง่มันควายไม่รู้นะครับความผิดพลาดของตัวเองครับ นะโอ้โหครับผมไม่เข้าใจไปยกมือให้มันได้ยังไงล่ะครับ นะเพื่อไทยเขาลุ้นอยู่ว่านี่ครับเขาจะกระทืบสว อ่าร้อยสามสิบแปดบวกสองอยู่ครับสวอ้างยี่อ่องโจรเลือกนะครับโกงเลือกตั้งมาเนี่ย มึงไม่เห็นนะครับนะมึงไม่เห็นมาช่วยพรรคเพื่อไทยเลยครับ เราต้องการที่จะให้มีสวพรรคเพื่อไทยต้องการให้มีสวสำรองครับร้อยคนครับเข้ามานั่นคือความหวังของพรรคเพื่อไทยเพราะว่าอายุสภามันก็ยังเหลืออยู่ครับยังเดินหน้าต่อไปได้ในการที่จะยกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่โอ้โหครับส้มเน่า <laughs> ไม่ได้ตังครับนะไม่ได้กล้วยไงนะมึงแดกกล้วยอย่างเดียวครับมึง เมื่อนะครับนะไม่ได้สนใจประชาชนเลยครับเขาให้โอกาสมึงมาสิบสี่ล้านเสียงครับนะมึงยังมันโอ้โหไม่รู้ว่าเมากระท่อมหรือกัญชาครับ ตบัดสัตว์ตบัดสัตว์ข้ามขั้วสะบัดสัตว์ข้ามขั้วไปด่าพรรคเพื่อไทยครับท่านผู้ชมถ้ามันไม่โง่ไม่ควายมันจะไปด่าพรรคเพื่อไทยได้ยังไงพรรคเพื่อไทยยกมือให้มันสองครั้งครับ นะเห็นหรือยังครับมันมันเมากระท่อมหรือเมากัญชาว่าไอ้ ไอ้ธนาธรมึงเมากระท่อมหรือเมากัญชากันแน่วะหรือว่ากระท่อมผสมเบียร์เว้ยกูดูแล้วว่ามึงเนี่ยไม่รู้เรื่องหาเลยเลยครับนะมึงแทนที่มึงไปไปด่าอนุทินครับตบาดสัตว์ไม่ยกมือให้ครับมันไม่เคยยกมือให้มึงแต่มึงเสือกไปยกมือให้มันมันคืออะไรครับนะมึงพวกมึงไปยกมือให้มันได้ร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงครับไปยกมือให้มันทั้งพรรคเลยให้เขาเป็นรัฐบาลครับ แต่พรรคที่เขามีบุญคุณกับมึงครับ ยกมือให้มึงตั้งสองสองครั้งครับท่านผู้ชม นะ ยกมือให้มันสองครั้งมันแถมนะครับ นะแถมมันยังโดนมันด่าอีกโดนมันใส่ร้ายอีกว่าตบาดสัตว์ตบาดสัตว์อีกครับท่านผู้ชมดูสิครับนะคุณจะคบได้เลยครับเด็กพวกนี้ครับ นะพี่น้องคนไทยครับสั่งสอนมันหน่อยครับ นะพี่น้องชาวสามสามสามเขตนะครับพี่น้องชาวกทมครับ อย่าให้อายคนต่างจังหวัดนะครับนะพี่น้องชาวกทมนะครับพวกท่านปัญญาชนนะปัญญาชนนะมีความรู้ นะครับมีความเจริญกว่าคนต่างจังหวัดนะครับ นะคุณอย่าไปอายคนจังหวัดนะครับต่างจังหวัดนะครับที่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยมานะครับนะคุณยังจะไปเลือกไอ้ส้มเน่าครับ ส้มเน่าที่มันนะครับไม่เคยทำอะไรให้กับประชาชนครับมันไม่แคร์ประชาชน เพราะว่ามันคิดว่านะครับอ่ะกู <laughs> กูหลอกมานี่ครับเสียงนี่กูหลอกให้นะครับกูสร้างกระแสหลอกพวกพวกมึงเลือกมางั้นครับมันไม่ได้แคร์พวกคุณเลยครับถ้าแคร์สิบสี่ล้านเสียงนะถ้าเขาเห็นความสำคัญพวกคุณนะครับ สิบสี่ล้านเสียงครับฟังผมครับคุณจะได้รู้ครับถ้าเขาแคร์พวกคุณนะ ถ้าเขานะครับนะ คุณเนี่ยมีคุณค่าสำหรับพวกเขาเขาไม่กล้าไปยกมือให้ไอ้หนูผีเป็นนายกหรอกครับ เห็นไหมครับหนูผีเป็นนายกมันก็ฟื้นเดี๋ยวฟื้นคืนที่มันก็ดูดสสเข้าไปสิครับดูดสสเข้าไปครับไปเติมพลังมันครับ เท่ากับนะครับรถมันน้ำมันหมดแล้วครับรถอนุรักษ์นิยมโบราณหมดแล้วหมดน้ำมันแล้วก็การเลือกตั้งสมัยหน้าเนี่ยมันจะเหลืออะไรครับแต่มันเนี่ยไปเติมน้ำมันให้มันมีพลังครับมีอำนาจดูดสสเข้าไปครับนะเป็นอำฐานอำนาจที่แข็งแกร่งขึ้น ขึ้นมากกว่าเดิมครับเป็นเพราะมึงครับ กูถามนะมึงจะรอดไหมธนาธร พวกมึงจะรอดไหมแก้ร้อยสิบสอง <laughs> ศัตรูของมึงมึงยังไม่รู้เลยควาย นะศัตรูของมึงก็คืออนุรักษ์นิยมโบราณร้อยสิบสองที่เขายัดคดีให้มึง แต่ละครั้งเนี่ยมึงยังไม่รู้เลยพรรคมึงถูกยุบก็ร้อยสิบสอง มึงยังไปยกมือให้เขาครับไปเลือกคนโง่ๆควายๆอย่างนี้เข้าไปได้ยังไงครับพี่น้องเหมือนอนุทินเนี่ยครับ นะพูดและทำครับ <laughs> พลัดครับ พลัดครับ พันกว่าศพพลัดครับหาดใหญ่ครับพลัดเลยนะเห็นเลยครับนะสี่พันกว่าล้านครับให้ ให้เนวินแข่งรถครับพลัด นะครับ นะเห็นหรือยังครับ แล้วบอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญก่อนครับพลัดครับมันแก้ได้ไหมถามหน่อยครับมันไม่ตรงคำพูดเลยครับ นะ จะ ดำเนินต่อครับคดีสวหัวครับพลัดไหมครับมันทำไหมครับเงียบนะคดีเขากระโดงพลัดครับ มันทำไหมครับมันมันพูดแล้วสิ่งที่มันพูดครับพลัดนี่คำว่าพลัดนี่คือไม่ทำนะ ไม่ตรงกับที่มันพูดทุกคำครับพี่น้องครับมันยังเอามาขายแดกอยู่ครับนะอ้าว <laughs> คนละครึ่งเพจหนึ่งเพจสองพลัดครับมันทำได้เพจเดียวนะมันทำได้เพจเดียวครับพี่น้องมันพลัดไหม นะเห็นหรือยังครับมึงจะมาโทษบอกว่านะครับ นะยุบสภาก่อนไม่ได้ครับเพราะว่ามึงวางแผนมาแล้วว่าพลัดอยู่แล้วครับ นะว่าพลัดอยู่แล้วว่ามึง จะนะครับ ยุบสภาวันที่หนึ่งมกราครับนะพลัดไหมล่ะที่มึงมึงตรงคำพูดไหมแต่มึงมายุบวันที่สิบสอง นะมึงมายุบที่สิบสองได้ยังไงหนีการตรวจสอบครับพลัดเลยนะมึงบอกว่าไม่กลัวการตรวจสอบครับของแท้ไม่ต้องกลัวไฟครับเป็นไงครับพลัดไหมครับ <laughs> เออมันพูดมันพูดครับไม่ตรงคำพูดบอกว่าอ้าวสงครามไม่มีแล้วพลัดไหมครับ ทหารตายยี่สิบกว่าศพครับ เห็นหรือยังครับยี่สิบกว่าศพ ใครจะรับผิดชอบครับ นะแต่พวกอาจารย์มาหมานะครับโอ้ย นะครับนะถ้าอุ๊งอิ๊งอยู่นะครับกองทัพไทยเนี่ยตายหมดเลยครับ นะไอ้ธนพรศรียากูลในชาติหมาตัวนี้ครับ มันบอกว่าถ้าสองพ่อลูกยังอยู่นะ ถ้าสองพ่อลูกไปถ้าพ่อไม่ไปติดคุกลูกไม่ลงจากตำแหน่งครับ กองทัพไทยนี่ตายขาขาดทั้งหมดครับไม่เหลือครับ นะเห็นหรือยังครับ